สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์และยานพาหนะระดับ high-end จากทั่วทุกมุมโลกอย่างครบถ้วน ครบทุกมิติทั้งด้านการออกแบบสมรรถนะฟังก์ชัน และประสบการณ์การใช้งานจริงเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ละเอียดที่สุดก่อนการตัดสินใจสำหรับวันนี้เรามีอะไรที่พิเศษและไม่ธรรมดาสำหรับแฟนๆรถยนต์โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบความเร็วความหรูหราและไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบไร้ขีดจำกัด เพราะเราจะพาคุณไปเจอกับ Ferrari Motorhome 2026 รถบ้านสุดล้ำที่ไม่เคยมีมาก่อนจากแบรนด์ซูเปอร์คาร์ระดับตำนานอย่าง Ferrari เมื่อพูดถึง Ferrari ภาพในหัวของหลายคนจะเป็นซูเปอร์คาร์สีแดง เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มดีไซน์ล้ำสมัยและความเร็วที่ทะลุขีดจำกัดแต่ตอนนี้พวกเขาก้าวสู่มิติใหม่ ด้วยการเปิดตัวรถบ้านระดับพรีเมียมที่ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยเคลื่อนที่ แต่เป็นการรวมเอาวิศวกรรมยานยนต์ชั้นสูงเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะและการออกแบบที่ไม่มีใครเทียบได้ Ferrari Motorhome 2026 ใช้โครงสร้างแชสซีที่พัฒนามาเฉพาะ โดยอิงจากวัสดุเดียวกับรถแข่งฟอร์มูล่าวันเพื่อให้มีน้ำหนักเบาแต่คงความแข็งแรงสูงสุด ตัวถังภายนอกใช้คาร์บอนไฟเบอร์เคลือบเซรามิกกันรอย พร้อมกับสีแดง Rosso Corsa อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไฟหน้าเป็นแบบ matrix LED อัจฉริยะพร้อมระบบเลี้ยวตามพวงมาลัย เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนแม้ในทางโค้ง มีกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันที่ฝังเนียนเข้ากับดีไซน์อย่างกลมกลืน ไม่รบกวนสายตาแต่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ด้านหน้ารถมาพร้อมกับสัญลักษณ์ม้าลำพองอันสง่างามอยู่เหนือกระจังหน้า และกันชนหน้าที่มีครีบลมแบบแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ล้อแม็กขนาด 24 นิ้วลายเฉพาะรุ่นพร้อมยางมิเชลินไพลอตสปอร์ตรุ่นพิเศษที่ทนแรงกดของน้ำหนักรถบ้านได้อย่างดีเยี่ยม ขณะที่ระบบเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิก 6 pot ให้ระยะเบรกสั้นและมั่นใจทุกสถานการณ์ เมื่อเปิดประตูอัตโนมัติขึ้นภายในของ Ferrari Motorhome 2026 คืออีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสวยงาม หรูหราและฟังก์ชันที่ไม่ต่างจากห้องสวีทระดับ 5 ดาว พื้นที่ด้านในถูกออกแบบให้ใช้พื้นที่ได้สูงสุดในแบบ modern luxury พื้นห้องปูด้วยไม้แท้เคลือบเงา กันรอยขีดข่วนส่วนเบาะนั่งทั้งหมดใช้หนังแท้จากอิตาลีเกรดเดียวกับที่ใช้ในรถโรลส์รอยมีทั้งโซฟาแบบยืดออกได้โต๊ะทำงานพร้อมพอร์ต USB-C และ Wireless Charging รวมถึงจอ OLED ขนาด 60 นิ้วที่ฝังอยู่ในผนังสำหรับความบันเทิงระหว่างเดินทาง การควบคุมภายในทั้งหมดทำผ่านระบบ Smart Control แบบไร้สายซึ่งสามารถสั่งงานผ่านเสียงหรือแอปพลิเคชันมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟปรับแสงเปลี่ยนโหมดอุณหภูมิปรับความเข้มของแอร์หรือควบคุมระบบเสียงระดับ High-End จาก Bang & Olufsen ที่ติดตั้งรอบคันให้เสียงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ห้องครัวคืออีกหนึ่งจุดที่ Ferrari ไม่ปล่อยผ่าน เครื่องครัวในรถคันนี้เทียบเท่าระดับมืออาชีพ มีทั้ง Induction Stove แบบ 4 หัวเตาอบไมโครเวฟแบบ Built-in เครื่องล้างจานและเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติจากแบรนด์อิตาลีชื่อดัง พื้นที่จัดเก็บมีระบบเลื่อนแบบลิฟต์อัตโนมัติเมื่อกดสวิตช์ทั้งหมดถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบและประหยัดพื้นที่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ห้องน้ำและห้องอาบน้ำมีการแยกโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจน มีทั้งโถสุขภัณฑ์อัจฉริยะระบบระบายอากาศในตัวและฝักบัวแบบ rainforest ที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบสัมผัส อ่างล้างหน้าเป็นหินแกรนิตสกัดพิเศษพร้อมไฟส่องสว่างแบบ LED รอบกระจกที่ปรับระดับได้ เตียงนอนเป็นแบบ king size พร้อมระบบนวดไฟฟ้าและปรับเอนได้หลายระดับ มาพร้อมหลังคากระจกแบบ panoramic roof ที่เปิดได้เพื่อรับลมธรรมชาติและแสงดาวในยามค่ำคืน ส่วนผนังห้องใช้วัสดุกันเสียงพิเศษเพื่อให้ภายในเงียบสนิทแม้รถกำลังแล่น สำหรับขุมพลังของรถคันนี้ Ferrari ได้ผสานเทคโนโลยีเครื่องยนต์ V12 ไฮบริดพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ Solid State ให้พลังสูงสุดกว่า 850 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 5.9 วินาทีแม้จะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากระบบเกียร์เป็นแบบ Dual Clutch 10 Speed พร้อมโหมด Manual Paddle Shift สำหรับผู้ขับที่ต้องการความสนุก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Adaptive All Wheel Drive ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะอยู่ในสภาพทางแบบไหน รถคันนี้ยังรองรับการขับแบบอัตโนมัติระดับ 4 ด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR และเรดาร์ 360 องศารอบคันผู้โดยสารสามารถนอนหลับหรือพักผ่อนได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย ทั้งยังมีระบบป้องกันการชน ตรวจจับคนสัตว์และสิ่งกีดขวางล่วงหน้าก่อนที่คุณจะมองเห็นเสียอีก ในด้านของพลังงาน Ferrari Motorhome 2026 มีแผงโซลาร์เซลล์แบบพับเก็บได้บนหลังคา ที่สามารถกางอัตโนมัติเมื่อจอดเพื่อชาร์จไฟเข้าระบบแบตเตอรี่ในรถ อีกทั้งยังสามารถใช้พลังงานจาก EV Charger ได้ทั้งแบบเร็วและแบบปกติโดยสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ท้ายรถเป็นไฮไลท์พิเศษ มีลานระเบียงแบบเปิดได้พร้อมหลังคาพับอัตโนมัติโซนนั่งเล่นกลางแจ้งพร้อมเครื่องเสียงภายนอก และจอภาพขนาดใหญ่แบบ outdoor ที่สามารถดูหนังหรือเชื่อมต่อกับคอนโซลเกมได้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตั้งแคมป์หรือจัดปาร์ตี้เล็กๆกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางนักธุรกิจผู้ที่ต้องการพักผ่อนอย่างมีระดับ หรือแม้แต่แฟนพันธุ์แท้เฟอร์รารี่ รถบ้านคันนี้จะเติมเต็มประสบการณ์การใช้ชีวิตบนถนนในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ฟีเจอร์อัจฉริยะและสมรรถนะเหนือระดับมันไม่ใช่แค่รถบ้านแต่มันคือไลฟ์สไตล์แห่งอนาคตที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ โดยไม่ลดทอนความหรูหราแม้แต่นิดเดียว หากคุณชื่นชอบ Ferrari Motorhome 2026 และอยากติดตามรีวิวรถยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง JK Review ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ